สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งหลังคา3มิตรครับผม3มิตร SUV พัด กับกระบะ Isuzu All New ครับผมกระบะแคป คันนี้ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดร้อยเอ็ดมากครับผม วิ่งมาติดตั้งวันนี้ครับ ใส่หลังคาเป็นรุ่น3มิตรครับผม คันนี้ได้ระบบไฟท้ายไฟแท้เลยครับผม มีไฟเบรกไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวครบครับผมคันนี้ ชื่อรุ่น SUV พัดครับ จัดให้สวยๆเนียนๆแบบนี้เลย คันนี้เพิ่มเติมครับผมภายใน เดี๋ยวพาชมภายในครับ ภายในลูกค้าติดตั้งเป็น Air Carry Boy แอร์ใหม่มือหนึ่งครับผม ด้านในคนนั่งด้านหลังสบายเย็นๆฉ่ำๆแบบนี้เลย ติดตั้งก็ใช้เป็นชุดแคมหนีบกระบะให้เรียบร้อยครับผม ส่งงานติดตั้งสวยๆอีกหนึ่งคันครับผมฝากไว้อีกหนึ่งผลงานอีกหนึ่งทางเลือกครับ